ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันใส่ชุดไปโรงเรียนผิดวัน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ขอเฟลเช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำแต่งตัว เสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนก่อนดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวส่องกระจกก่อนดีกว่า โอ้โห สิวมันมาขึ้นอะไรตรงนี้ละเนี่ย ตรงนี้ก็ด้วย เดี๋ยวรีบไปแต่งตัวก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะสายเอา แต่ว่าวันนี้วันพุธนี่ ใส่ชุดอะไรดี งั้นฉันคิดว่าใส่ชุดนี้แหละ เอ๊ะแต่ว่ามันใช่ไหมล่ะเนี่ย นี่ไงเจอแล้ว น่าจะใส่ชุดนี้แหละ เดี๋ยวไปหาของกินในตู้เย็นดีกว่า ไม่มีอะไรน่ากินเลยอะสรุปฉันก็ต้องไปหาซื้ออาหารอยู่ที่ร้านมินิมาร์ทใช่ไหมล่ะเนี่ย อาจจะใช่ เดี๋ยวรีบไปก่อนดีกว่าเอากระเป๋าไปด้วย เดี๋ยวจะสายเอา เอ๊ะแต่ว่าเขาใส่ชุดนี้กันจริงๆหรอ ตอนนั้นเขาก็ประกาศอยู่ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ฟังนะ อาจจะใส่ชุดนี้แหละ ถึงร้านมินิมาร์ทแล้ว เดี๋ยวเข้าไปหาซื้ออะไรกินดีกว่า เอาตัวนี้ดีไหม ไม่เอาดีกว่า ราคาโคตรแพงเลยอะงั้นเอาข้าวปั้น เสร็จแล้วก็เอาขนมหวานเอาเค้กตัวนี้ ได้มาแล้วคิดตังค่ะ ได้เลยจ้า ติดติดติดนี่จ้าขอบคุณจ้า เอ๊ะแต่ว่าน้อง วันนี้เขาใส่ชุดนี้กันเหรอ ค่ะ เอ๊ะแต่ว่าทำไมพี่เจ้าของร้านเขาถามฉันแบบนี้ละเนี่ยลางสังหรณ์ฉันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ มาถึงที่โรงเรียนแล้ว เดี๋ยวจอดรถอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวรีบเข้าไปในชั้นเรียนก่อนดีกว่า เอ๊ะ เขาใส่ชุดตัวนี้มาหรอเนี่ย เอ๊ะ นี่ ตายแล้วไง โอ้โห มีแต่คนใส่ชุดนักเรียนดูสิ ฉันใส่ชุดมาแปลกกว่าเพื่อนเลยอะ เสร็จแล้วฉันก็ต้องได้เรียนกับคุณครูคนนี้อีก โอ้โห หวังว่าแกจะไม่เห็นฉันนะ ฉันยังไม่ได้อยากล้างห้องน้ำ ฉันได้ยินมาว่า ถ้ามีใครแต่งตัวผิดระเบียบในคาบนี้เราไม่ได้ทำการบ้านบลาบลาบลาจะให้ ได้ไปล้างห้องน้ำ โอ้โห โอ้ยน่ากลัวจังเลย รีบทำงานก่อนดีกว่า โอเคจ้ะนักเรียน เขียนตามคุณครูเลยนะจ๊ะ เร็วๆด้วยจ้ะ เอ๊ะแต่ว่า เอ๊ะ เมแกน เธอแต่งตัวอะไรของเธอมาเนี่ย นี่ แต่งตัวมาผิดระเบียบอยู่คนเดียวในโรงเรียน ครูบอกแล้วไง วันนั้นน่ะ ให้วันพุธน่ะใส่ชุดนักเรียนไม่ใช่ชุดนี้ ครูบอกแล้วไม่ฟังมัวแต่เล่นกับเพื่อนเห็นไหม แต่งตัวมาผิดระเบียบโอเค เธอน่าจะรู้อยู่นะว่าในการที่แต่งตัวมาผิดระเบียบแบบเนี้ย จะโดนอะไร ใช่แล้วไปล้างห้องน้ำฮะ คุณครูไม่ล้างห้องน้ำได้ไหม นี่ก็ต้องล้างห้องน้ำอยู่แล้วย่ะ ไม่เอาอ่ะ คุณครูไม่ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ